จะต้องเตือนว่าอะไรดีล่ะ ถ้าหลงเข้ามาอยู่วังวนนี้แล้วนะคะ ก็ต้องไปให้สุด รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ไม่ได้บอกให้ใครมาเล่นตาม เพราะว่ากูเนี่ย พูดอยู่ทุกวันว่ากูเนี่ยมันคนชั่ว กูเนี่ยมันคนเลว แต่กูมันเป็นคนสวย ซึ่งไม่มีใครบอก กูหลอกตัวเองค่ะ เริ่ม เด็กๆมาเริ่มก็ได้จ้ะอยู่กับHENG8G รับชมเพื่อความบันเทิง เท่านั้น เล่นมีได้มีเสียเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นเพราะฉะนั้นดูเฉยๆไม่ต้องเล่นตามนะลูก คนเล่นอยู่เล่นที่ที่มันโชว์แต่แล้วถอนได้ที่สำคัญคือได้แล้วมึงต้องเอาเพราะมันถอนได้นี่ นะผีอยู่ไหนนี่ วายแบดิโต้แบดิแตด อยู่กับน้าผีเฮ้ย เสียงมา ปั่น3ไปก่อน1กลุ่มปั่น4ไปก่อน1กลุ่ม เอากูสีชาลากาแต่ เอาถูกนะผี ให้ยังไม่ได้ให้ตอแหล โอระโอระ ยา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 อสอ บับ 8:39 นาทีค่ะ ปั่นรอพุทธิปัญญา สวัสดีวันแห่งความหวังของคนไทยเกือบทั้งประเทศนะคะวันนี้ วันหวยออก <laughs> จะออกอะไรเนาะจะออกเลขที่ซื้อไว้ไหมเนาะ มาอสอ เอ้าโอ้โอ้โอ้ฮอลฮอรอ โอเลมเทเชอร์ อัปเกรดทวีความรุนแรงไม่ใช่ทวีสอดส่องที่โดน ให้ หยุดการทำงานเกี่ยวกับ DSI นะคะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยเหมือนกันค่ะที่รัฐมนตรียุติธรรม โดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในบางกรมกองเพราะปกติถ้าบอกให้หยุดคือหยุดหมดเลยให้หลุดจากเก้าอี้ อันนี้ไม่ค่ะ ให้หยุดการทำงานในบางกรมกองซึ่งงงมาก ศาลรัฐธรรมนูญบ้านเรานี่ มีผลผูกพันกับทุกองค์กรจ้างงมาก มีศาลเดียววินิจฉัยแล้วก็ทำตามใจตัวเองได้เต็มที่องค์กรอิสระละเนาะ อิสระเกิน อิสระซะจน สิ่งที่เรียกว่าการเลือกตั้งและประชาชนเลือกมา คะแนนเสียงที่เราไปลงนั้น เป็นแค่พิธีการ งง เราก็ยังต้องอาศัยอยู่ในประเทศนี้ต่อไปนะคะ จะทำอะไรก็เห็นหัวกูบ้างไม่ใช่ว่ากัดกันอยู่ ประเทศชาติจะพังพินาศวอดวายอยู่แล้วภาษีทำยังไม่ได้ไปคุยกับเขาเลย จนพี่จีนเขาเสียภาษีน้อยกว่าเราแล้วจ้า อะไรเอ่ย ไทยแลนด์แดนสารขันงง จะพังพิทั้งประเทศแล้วอะไรเอ่ย ไปกันต่อนะคะ เอากูซิ ทรงดีอยู่นะแม่ วันนี้นะผีเซิร์ฟไทเกอร์ทรงดีอยู่นะ ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนนะคะ ฝ่าฟัน ฝ่าฟันฝ่าลงแล้วเว้ย ฮ่าฮ่า แต่ตระระตระระตระแต่แต่ตระระตระระตระระแต่แต่ตระระตระระตระระแต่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  โย โย แทตระระทระระทระระแทแททระระทระระทระระแทแททระระทระระทระระแต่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 โอ้ยลงมาทำเฮียอะไรเนี่ย โอ้ย ลงมาให้กูดีใจเพื่อ แหม่มครับ จบปิ๊ง เพื่อ ก็รู้ว่าชัวร์ก็รู้ว่าถอนได้แน่ ก็รู้ว่าไม่ฮีฮาไม่มีปัญหาแต่แตกก็แตกให้มันสุด ลงมาแล้วไม่แตกลงมาทำเฮ่อะไร ไปกันต่อนะคะอยู่กับ HENG8G ที่แม่เล่นตรงนี้เพราะมันไม่เคยมีปัญหากับแม่ถอนได้ตลอด แต่จะได้ถอนไหมนะสิ ไม่ขายฝันค่ะกูคนเล่น กูก็เติมมาเล่นเพราะฉะนั้นถ้ามันแดกกูกูก็ด่า ไม่ใช่หน้าม้าหน้าแมวนะคะเพราะว่า จะเป็นหน้าม้าทำไมวะเป็นหน้าม้าก็ไม่มีความสุข มันไม่ลุ้นมันไม่เกรง เสพติดความตื่นเต้นค่ะ โรคจิตชนิดหนึ่ง ไม่ได้เล่นเพราะอยากเล่นนะฮะเล่นเพราะว่าเสพติดความตื่นเต้น ถามว่าอยากมันก็อยากแหละติด <laughs> โฮรา ฮ่าฮ่าหายอาสิบโอรอรอรอ ไปกันต่อนะคะอยู่กับวายเบดิโต้เบดิแตด กับHENG8G รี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 ไม่ต้องเล่นตามนะไม่ต้องหัดไม่ต้องลีไม่ต้องอยากไม่ต้องคีหัน ดูเฉยๆเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงในครัวเรือน ถ้าคิดว่าไม่บันเทิงโน่นควยปลอมยังแยงเข้าไป <laughs> ใครมีเลขเด็ดอะไรมาบอกแม่มั่งนะ มันเป็นวันแห่งความหวัง ทุกคนแบบ เช้าวุ่นวาย สายตื่นเต้น เย็น ตอนเย็นแล้วนั้น ก็จะมีคนที่แบบ หวีดร้องกับคนที่ห้องให้ มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้ามันถูกพร้อมกันทั้งประเทศใครจะอยู่ได้วะ รัฐบวมจะเอา ที่ไหนมาจ่าย ถ้ามึงถูกพร้อมกันทั้งประเทศอย่างนั้นอะมันไปไม่ได้ มันหนึ่งในล้านลูก แต่ก็ดีนะมันมีถูกแน่ๆ ทุกงวด มันมีคนถูกแน่ๆล่ะลอตเตอรี่นี่ มันไม่เหมือนอะไรวะไอ้ที่สะสมแจ็คพอตของประเทศนอกเขาเรียกอะไร อะไรบอลบอลวะคุณนึกไม่ออกเนี่ยพอมันเป็นสมองชราเนี่ยพอจะนึกอะไรแบบไวๆให้พูดออกมาได้เนี่ยมันนึกไม่ออก เขาเรียกอะไร golden ball golden ball มันลูกอัณฑะไม่ใช่ เขาเรียกอะไรวะ เออช่างแม่งเหอะ นึกไม่ออก เขาเรียกหวยอะไร มา ไปกันต่อครับ อยู่กับวายบาริโต้แบดีแตด ถามว่าแดกไหมไม่แดกแต่ว่าแตกไม่สุดเหมือนกันงงHENG8G แตกให้มันสุดสวิงลิงโก้สตาร์ ลูดไปแบบว่า ล้างภพล้างจอข้ามภพข้ามชาติ ไม่เป็นเหรอ เป็นแต่ไม่ทำให้มึง เพราะไอ้ยามันแตกนะมันล้างจอสารบึมพึมพึมไปคูณ25 26นู่น ถามว่าเคยได้ไหมเคย เบ็ดโตแตกเป็นแสน ลูดแบบ แต่นั่นมันก็นานมากแล้วนะ แล้วน้าผีก็ไม่เคยใจดีแบบนั้นอีกเลย ปีชาติจะใจดีอยู่กี่วันวะเนี่ย กลับมาอยู่ในจุดโคมทุนหามึง แม่ม จบ เฮ้อ จ้า จ้า เมื่อย เมื่อยบักคักบักแน่ เมื่อยบักคักบักแน่ โอ้ยกูเหนื่อยโว้ย โอ้โห โอ้ยยังไงโว้ย เฮ้ยยังไงนี่ คืนทุนกูมา กูไปเลยจริงๆสัญญาเอ้า กีตาร์กีแตก อีแก้วตัวหนึ่งนะ อีกีตาร์ตัวหนึ่งนะ อุดดีๆนะอีสัตว์ อุดจนเป็นเรื่องปกติน่ะ มึงทำเลวจนแบบ เป็นปกติธุระน่ะ จนแบบ มันจะไม่มีแบบว่า เกิดพุทธิปัญญาเฮาเงากวงว่า ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ อุดแบบช่ำ กูเดือดไม่ใช่อะไรหรอก พลาดไหม ไม่มีคำว่าพลาดเลย นั่นละฮะ เดือดหัวร้อนเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ